ครับขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาที่ เราจะนมัสการพระเจ้าและรับพระพรเติมเต็มชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณด้วยกันนะครับทุกวันพฤหัสบดี 19:30 น.นะครับพี่น้อง คุณสามารถอยู่ที่บ้านและแค่เปิดโทรศัพท์ คุณจะได้รับพระพรที่ เติมช่วยให้เราเองได้มีความเชื่อช่วยให้เราเองได้ มีชีวิตในการติดตามพระเจ้านะครับได้ เป็นพระพรที่ทำให้ชีวิตเราเติบโตนะครับในค่ำคืนวันนี้มีบทเพลงหนึ่งที่จะอยากให้พี่น้องได้อาจจะเป็นเพลงใหม่สำหรับบางคนหรือเป็นเพลงที่บางคนเคยได้ยินแล้วเพลงนี้มีชื่อว่าทิ้งอวนนะครับเมื่อพระเยซูเสด็จไปที่ทะเลสาบและสาวกจับปลาเสร็จแล้วในค่ำคืนวันหนึ่งจับแล้ว เช้ากำลังซักอวนอยู่ และเขาไม่ได้ปลาเลยนะครับพระเยซูเสด็จไปที่ ทะเลสาบและพระองค์บอกเขาว่าออกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงเวลาที่ มันไม่ใช่เวลาจับปลานะพระองค์ไม่ใช่ชาวประมงแต่พระองค์กำลังบอกชาวประมงบอกว่าออกไปจับปลา นะครับและพระเยซูเสด็จไปด้วยนะครับเมื่อ สาวกทำตามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เขาจับปลาได้เป็นอันมากนะครับพี่น้องบทเพลงนี้นะครับบอกว่าให้เราเองอาจจะมีหน้าที่เชื่อวางใจทุกสิ่งแล้วเราจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าพระเยซูผู้ทรงยิ่งใหญ่ทรงกระทำเพื่อเรานะครับ ใครร้องได้นะครับพี่น้อง เราร้องไปด้วยกัน องค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ราชาของข้า มีสิ่งใดยากเกินทรงทำไม่มีเลย ในทุกๆเสียงร้องคำคร่ำครวญในทุกๆความคิดที่ข้ามี ในทุกๆความฝันและทุกความหวังภายในข้า องค์พระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์ราชาของข้า ได้ทรงเปลี่ยนแปลงความทุกข์ระทมให้กลับเป็นยินดี อาจดูเหมือนไม่ได้แต่ให้เป็น แม้ไม่มีชีวิตทรงให้คืนจะมีใครต่อกรพระองค์ไม่อาจมี และเมื่อได้ทรงตรัสให้ทิ้งอวนในตรงที่ที่ห่างแล ลึกลง คนทั้งหลายจะพบจะเห็นพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่อัศจรรย์ และเมื่อได้ทรงตรัสให้ทิ้งอวน โดยความเชื่อเราจึงได้ทิ้งลง ผู้ที่เชื่อและวางใจจะทำได้ทุกสิ่งกันครับ องค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ องค์พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ราชาของข้า มีสิ่งใดยากเกินทรงทำ ไม่มีเลย ในทุกๆเสียงร้องคำคร่ำครวญ ในทุกๆความคิดที่ข้ามี ในทุกๆความฝัน และทุกความหวังภายในข้า องค์พระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์ ราชาของข้า ได้ทรงเปลี่ยนแปลงความทุกข์ระทมให้กลับเป็นยินดี อาจดูเหมือนไม่ได้แต่ให้เป็น แม้ไม่มีชีวิตทรงให้คืน จะมีใครต่อกรพระองค์ไม่อาจมี และเมื่อได้ทรงตรัสให้ทิ้งอวน ในตรงที่ที่ห่างและลึกลง คนทั้งหลายจะพบจะเห็นพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่อัศจรรย์ และเมื่อได้ทรงตรัสให้ทิ้งอวน โดยความเชื่อเราจึงได้ทิ้งลง ผู้ที่เชื่อและวางใจจะทำได้ทุกสิ่ง และเมื่อได้ทรงตรัส และเมื่อได้ทรงตรัสให้ทิ้งอวน ในตรงที่ที่ห่างและลึกลง คนทั้งหลายจะพบจะเห็นพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่อัศจรรย์ และเมื่อได้ทรงตรัสให้ทิ้งอวน โดยความเชื่อได้ทิ้งลง ผู้ที่เชื่อและวางใจจะทำได้ทุกสิ่ง ผู้ที่เชื่อและวางใจจะทำได้ทุกสิ่ง ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้า ในค่ำคืนวันนี้ เราทั้งหลายอยู่ที่นี่เพื่อจะนมัสการพระองค์ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดประทานความเชื่อมั่น พระองค์ประทานความเชื่อในจิตวิญญาณแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ดำเนินไปกับพระองค์ในช่วงเวลายากลำบาก ดำเนินไปกับพระองค์ในช่วงเวลาแห่งความสุขได้ ข้าแต่พระเจ้า ในค่ำคืนวันนี้ เราทั้งหลายขอฝากชีวิตของเราไว้กับพระองค์ด้วย ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้อง ง่ายมากๆ พระเจ้าบอกอะไรทำสิ่งนั้น เราจะเห็นการอัศจรรย์ในสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเรานะครับ ในค่ำคืนวันนี้เราจะไปต่อนะครับกับรายการต่อไป ขอมอบเวลาต่อไปนะครับ ให้กับผู้ดำเนินรายการครับ